สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อน้องหมึก หนูชื่อน้องปา วันนี้เราจะมาร่วมสนุกกัน ให้เพื่อนๆไปหาวัสดุที่กันน้ำได้ มาคนละหนึ่งอย่าง ได้เลยค่ะ ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาทดลองหาคำตอบ เรื่องกันน้ำได้หรือไม่ อุปกรณ์ ผ้า กระดาษฟอยล์ พลาสติก กระดาษ น้ำ แก้วน้ำ หลอดหยด เพื่อนๆคิดว่าผ้ากันน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้ค่ะ
เพื่อนๆคิดว่ากระดาษฟอยล์กันน้ำได้หรือไม่
ได้
ได้ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าถุงพลาสติกกันน้ำได้หรือไม่
กันได้
ค่ะ เพื่อนๆคิดว่ากระดาษกันน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้ค่ะ
เราจะมาทดลองว่าวัสดุชิ้นไหน ที่กันน้ำได้ มาทดลองกันเลยค่ะ เทน้ำลงในแก้ว เอาผ้าวางลงบนแขน และเอาน้ำหยดลงไป เปียกไหมคะ เปียกค่ะ เพื่อนๆว่าผ้ากันน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้ค่ะ
เอากระดาษฟอยล์วางลงไป และเอาน้ำหยด เปียกไหมคะ ไม่เปียกค่ะ เพื่อนๆคิดว่ากระดาษฟอยล์กันน้ำได้หรือไม่
ได้ค่ะ
เอาถุงพลาสติกวางลงบนแขน และเอาน้ำหยด เปียกไหมคะ
ไม่เปียกค่ะ
เพื่อนๆว่าถุงพลาสติกกันน้ำได้หรือไม่
ได้ค่ะ
อันต่อไป กระดาษ วางลงบนแขน และเอาน้ำหยดลงไป เปียกไหมคะ
เปียกค่ะ
เพื่อนๆว่า กระดาษ กันน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้ค่ะ
ให้เพื่อนๆออกมาทดลองได้เลยค่ะ
เย้
จากการทดลองเพื่อนๆว่า วัสดุชิ้นไหนที่กันน้ำได้
กระดาษฟอยล์ค่ะ ถุงพลาสติกค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่ากระดาษฟอยล์กับถุงพลาสติก อันไหน เอาไปทำเสื้อกันฝนได้ กระดาษฟอยล์ฉีกขาดได้
ส่วนถุงพลาสติก ฉีกไม่ขาด เหนียว สามารถเอาไปทำเสื้อกันฝนได้
ผลการทดลองพบว่าถุงพลาสติกกันน้ำได้ และ นำไป ทำเสื้อกันฝนได้ เย้